สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Beauty Hair Lady นะคะ จะมารีวิว tonic บำรุงเส้นผมยี่ห้อเลกาโน่กันค่ะ ตัวนี้ช่วงนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ มาลองดูกันดีกว่าว่ามันมีสรรพคุณอะไรบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Legano hair tonic Extra ค่ะ เขาบอกว่าด้วยสารสกัดพิเศษจากพืชตระกูลพินนัส สกัดมาในรูปแบบ hydrolyzed protein อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่ามีพวกสารนู่นนี่นั่น แล้วก็มีวิตามิน ซึ่งทั้งหมดนี้มันมีประสิทธิภาพในการกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม อ่า นอกจากนั้นยังกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดใต้หนังศีรษะของพวกเราด้วยนะ เป็นวิตามินแล้วก็เป็นอาหารผมด้วยในตัวเดียวกัน เพื่อที่จะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมและลดอาการคันหนังศีรษะ เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ก็คือ อย่างเช่นคนที่ผมร่วง หรือว่ามีอาการคันหนังศีรษะบ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังช่วยเสริมสร้างสมดุลของฮอร์โมน เมื่อใช้เป็นประจำปัญหาของหนังศีรษะจะลดลง ทำให้เส้นผมเราแข็งแรง มีน้ำหนัก แล้วก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้ก็มีส่วนประกอบหลายๆอย่างเลยนะ เขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้ให้เนาะว่ามีอะไรบ้าง อืม แต่ว่าตัวนี้มีน้ำหอมด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกแอลกอฮอล์นิดๆหน่อยๆเนาะ อืม ใครที่แพ้น้ำหอมกับแอลกอฮอล์ก็อาจจะไม่เหมาะ แต่ว่าโดยทั่วๆไปนี่ยังไม่ค่อยเจอลูกค้าแพ้เลยนะคะ มีเลขที่อย.จดแจ้งถูกต้องตามนี้เลยนะ แล้วก็ปริมาณสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ ขวดใหญ่ขนาดนี้พอดีมือนะคะ แล้วก็มาแบบว่าเต็มเปี่ยมเลย tonic ไปถึงตรงนี้นะคะ เปิดมาก็จะเป็นหัวฉีดค่ะ นี่จะมีตัวฉีดสเปรย์ตรงนี้ ปิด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  อ่ะ ก็เท่าที่ดูดูมานะคะ หลายๆคนเขาก็จะบอกว่าตัวนี้มันใช้แล้วมันก็จะเย็นหนังศีรษะ เนื่องจากว่า กิ๊กดูส่วนประกอบแล้วก็คือมันมีแอลกอฮอล์ใช้แล้วมันก็จะเย็นเนาะ แต่ว่าพวก tonic พวกอะไรพวกนี้มันก็จะต้องมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยบ้างอยู่แล้วเนาะ หลังจากที่ดูในหลายๆยี่ห้อนะคะ แล้วก็จะมีพวกสารสกัดจากพืชอะไรหลายๆอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะใช้สารแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ว่าใครจะใช้ active ingredient เป็นอะไรมาชูโรงนะคะ สำหรับตัวนี้เขาบอกว่าวิธีใช้เนี่ยก็ให้ฉีดพ่นบริเวณหนังศีรษะ หลังจากนั้นก็นวดกระตุ้นเบาๆด้วยปลายนิ้ว ให้ทั่ว โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ก็คือฉีดไปเลยค่ะ พอฉีดให้ทั่วศีรษะแล้ว เราก็นวดกระตุ้นให้สารเคมีมันทำงาน หลังจากนั้นก็ไม่ต้องล้างออก ทำกิจวัตรประจำวันได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้หัวแบบเหนียวมากหรืออะไร มันก็แค่แบบฉีดไปบนผมแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งไปเองนะคะ ตัวนี้นะสามารถใช้ได้ทันทีหลังสระผม หรือใช้ได้บ่อยตามความต้องการ อ่ะ เพราะว่ามันจะมีคำถามว่าพี่คะตัวนี้เนี่ยมันใช้ตอนไหนคะ อ่ะ ก็ถ้าแนะนำทั่วๆไปเราอยากจะบำรุงทุกวันเราก็ใช้เช้าใช้เย็นอะไรประมาณนี้ หรือว่าบางคนแบบนานๆใช้ทีก็อาจจะใช้หลังสระผมก็ได้ทันทีก็ฉีดๆไป อ่า หรือถ้าใครอยากจะใช้บ่อยกว่านั้นก็ฉีดสามเวลาอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรนะคะ ตัวนี้ก็เป็น tonic อีกตัวหนึ่งที่สำหรับใครที่แบบอยากบำรุงเส้นผมลดผมร่วงหรือว่าลดอาการคันหนังศีรษะนะคะ ก็มีเจ้า Legano tonic ตัวนี้เป็นตัวเลือกในการบำรุงผมค่ะ ราคาอยู่ที่ไม่เอ่อประมาณร้อยหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าร้าน Beauty Hair Lady เราก็มีราคาพิเศษให้เพื่อนๆทุกคนนะ ซึ่งทั่วๆไปก็จะประมาณร้อยถึงสองร้อยไม่เกินนั้นอะไรประมาณนี้แล้วแต่ใครจะซื้อได้จากที่ไหนนะคะ ก็ลองไปใช้กันดูเนาะสำหรับใครที่มีปัญหาเส้นผมหนังศีรษะหรือว่าอยากจะบำรุงให้ผมเอ่อไม่หลุดร่วงง่ายอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะพามาดูกัน อันนี้เป็นรีวิวนะคะจากลูกค้าในร้านนะ อืมเขาก็จะรีวิวกันมาว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับคนนี้ก็บอกว่าซื้อให้แฟนใช้ขวดที่สองแล้วรู้สึกว่าผมแฟนร่วงน้อยลงค่ะ แล้วก็คนอื่นๆก็บอกว่าร้านจัดส่งดีแพ็คดีเนาะอืม แล้วก็มีคนบางคนก็บอกว่าซื้อตามเพื่อน เพราะว่าเพื่อนใช้แล้วบอกว่าผมขึ้นก็เลยซื้อตามเนาะ แล้วก็บางคนก็บอกว่า เออเอาไปลองใช้ดูก่อน ถ้าดีแล้วจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่ง บางคนก็บอกว่าใช้ดีจริง ผมขึ้น สินค้าดี ประมาณนี้นะคะ เท่าที่ดูก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าที่ทุกคนพูดตรงๆกันก็คือบอกว่า เออใช้แล้วมันจะเย็นๆศีรษะอะค่ะ อย่างแรกเลยก็คือแบบถ้ารู้สึกแบบว่าไม่สบายหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยฉีดไปอย่างแรกที่รู้สึกก็คือมันก็จะเย็นๆดีเนาะ อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดใครเคยใช้แล้วเป็นยังไงก็มารีวิวไว้ข้างใต้กันได้เนาะ เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนท่านอื่นๆ ได้ลองดูว่า เอ่อแต่ละคนใช้แล้วเป็นยังไงบ้างดีไม่ดียังไงก็ลองมาคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้นะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นความรู้ให้กับคนอื่นๆด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะร้าน Beauty Hair Lady ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดอยากให้รีวิวตัวไหน ก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ค่ะ เดี๋ยวจะไปหามารีวิวจุกๆให้ดูกันนะคะ อย่าลืมบำรุงผมให้ดีเพื่อมีสุขภาพผมสวยในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ